สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยว สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเราทดสอบ พูดไปเรื่อยบนรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดกล้องอยู่ที่ตรงหน้ารถนะ แล้วก็เราก็คุยกันไป มาดูว่าเราจะ ได้เสียงที่ดีไหมตอนนี้ผมใช้ไมค์เป็น ไวเลสต่อเอาโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางกัน โอเคไปกันครับ <coughs> ไปกันเลย ครับผมวันนี้ก็ พูดไปเรื่อย ก็จะมาบอกเนี่ยครับเส้นทางที่ผมเดินทางไปทำงานมาดูกันว่า ผมไปยังไงหลังจากออกจากห้องมาแล้วไปแบบไหนอะไรยังไงโอ้โหผมลืมสิ่งที่สำคัญด้วย ไม่เป็นไร ผมลืมเอานาฬิกามาเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรแข่งกับเวลา จงรู้เอาไว้เลยว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องควรจะมีแผนแล้วก็วางแผนไว้อย่างดีอย่างของผมเนี่ยผมวางแผนไว้อย่างดีนะ แต่พอถึงเวลาที่มันจวนถึงเวลาของมันเองอะ ที่จะต้องทำอะไรอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับตาลปัตรกันหมดเลยถ้าเราทำสิ่งนั้นด้วยความเร่งรีบ เพราะฉะนั้นวางแผนดีที่สุด อันนี้คือผม วางแผนทุกอย่างของผมในทุกวันก่อนออกมาทำงานว่าต้องมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างทุกวันวางแผนจริงๆแต่ทว่า เดี๋ยวนะ ผมคงจะต้องกลับ ไปเอาอะ ไม่ไหว คือผมวางแผนตลอดนะ แต่ผมไม่ได้วางแผนว่าผมจะเอากล้องมาถ่ายแบบนี้ แผนของผมไม่ได้มีกล้องนี้ไงคือมันถูกซ้อนเข้ามาในแผนของผม มันก็เลยเป็นแบบนี้ก็เลยเกิดความผิดพลาด นี่แหละครับเขาบอกว่าทำอะไรควรจะวางแผนเอาไว้ แต่ว่าโอเคตอนนี้เราอยู่ในช่องของพูดไปเรื่อย เราก็จะ สำหรับคนที่แบบชอบฟังอะไรแบบชิวๆนะดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเปิด Steady Mode หรือเปล่าคือไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้นานมากเลยเป็นกล้อง GoPro Hero 8 ก็ถ่ายเป็น 1080p 60 เฟรม per sec ก็มาดูกันว่ามัน ภาพมันจะออกมาโอเคหรือเปล่า ผมถ่ายเป็นในโหมดของ ใช้สีของ GoPro เลยนะไม่ได้ ผมไม่เอาไปทำสี ถ่ายเป็น ธรรมดาเลย ของ GoPro เลยคิดว่าไม่เอาไปทำสีแน่นอน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผมจะ ไปเอาของก่อน แสงพระอาทิตย์ส่องหน่อยนะครับผม ไม่รู้ลืมได้อย่างไรเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่กลับมาเอาแต่ว่า ไม่ได้อะ ลืมอะไรก็ได้ลืมนาฬิกาเนี่ย ลำบากสำหรับชีวิตผมเพราะว่า ทุกอย่างผมเชื่อมต่อเข้า ผมเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับนาฬิกา ทีนี้ทุกๆการแจ้งเตือนบางครั้ง นาฬิกามันสำคัญเราไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา บางทีเราทำงานเราก็ไม่ได้หยิบออกมา โอเค รู้ป่ะผมลืมอะไรอีกอย่างนึง ผมลืมแม้กระทั่งจะเอากล่องข้าวไปอ่ะ ทั้งที่ผมเตรียมเอาไว้อ่ะ ดูดิ สุดยอดเลยอ่ะนี่แหละ ถ้ามีอะไรเพิ่มเข้ามาในแผนมันก็ จะลืมอย่างอื่น ดีนะผมตัดสินใจกลับมาเอา นาฬิกา ไม่งั้นผม ลืมกล่องข้าววันนี้ เป็นวันพุธด้วยที่บริษัทเขามีส้มตำ คนก็จะเยอะ ผมก็จะพลาดเลยแหละเพราะผมไม่ชอบคนเยอะ ผมต้องนั่งกิน อยู่บนโรงอาหารคนเยอะๆ เห็นพูดอย่างนี้บอกว่าเฮ้ย ไม่ชอบคนเยอะแล้วเวลาไปห้างไปอะไรล่ะ ทุกอย่างมันก็มีข้อแม้หมดนั่นแหละครับผม คือเราโอเคเราไม่ชอบคนเยอะ เราแค่พยายามไม่ไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ไปไหนเลยไปอยู่แต่ว่า เราเลือกที่จะไปไง ไม่ได้ไปตลอดไม่ได้ชอบไง คนอื่นเขาไปนั่งดื่มนั่งอะไรกันอยู่ร้านอยู่อะไรเงี้ย ผมไม่ไปก็เพราะผมจะดื่มผมดื่มที่ห้อง จะมีโอกาสน้อยมากนะที่ผมจะไปดื่มที่ร้านอย่างปีเนี้ยเนี่ยผ่านมาครึ่งปีละ ผมยังไม่ได้ไปนั่งดื่มที่ร้านเลย เพราะว่าผม ไม่ชอบ ที่คนเยอะ ผมนั่งดื่มที่บ้านดีกว่ามีความสุขกว่า นั่งเล่นกีตาร์ วันนี้เหมือนจะ รถเยอะละผมมาสาย 7 โมงกว่าละ โอเค แล้วผมจะเปิดเพลงไปด้วย ให้การขับรถมันมีอรรถรส ผมใส่หูฟังตลอดเวลาอยู่แล้ว ฟังเพลงสักหน่อย โอเค เพลงขึ้นละไปลุย นี่แหละครับผมลอดใต้สะพานมาละผมก็จะวิ่ง จะผ่านตลาดกับบิ๊กซีเล็ก กาแฟจะหมดละเดี๋ยวต้องมาดูในบิ๊กซีละ กาแฟยี่ห้อบอนนะครับ กินดีมีหลายสี ที่กินอยู่เป็นสีแดง ก็ค่อนข้างที่จะ โอเค แต่ว่า ผมชอบ texture เวลาที่เขาชงแล้วก็ใส่น้ำตาลนะเป็นแบบอเมริกาโน่หวานน้อยอ่ะ ใส่น้ำตาลไปผมรู้สึกเหมือนกินโอเลี้ยงเลยอ่ะหอมหอมแบบเหมือนซื้อน้ำโอเลี้ยงมากินอ่ะอร่อยมากเลย ทุกคนลองนะครับ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องการกินมากแบบว่ากินอันโน้นได้อันนี้ได้อันโน้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องการกินนะไอ้เรื่องการกลัวที่จะกินผงชูรสเยอะกลัวที่จะ อันโน้นอันนี้มันมีโซเดียมเยอะอย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรากลัวแบบผิดๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ นั่งอยู่ในโซเชียล เยอะ เมื่อก่อนนี้คือเยอะมากคือ YouTube ผมชอบดู YouTube Short เพราะว่ามันจะเป็นความรู้ในนั้นอ่ะเยอะ YouTube Short เขาจะทำมาสั้นๆใช่ป่ะ แบบ เหมือนเกริ่นให้เรารู้ว่าช่องเขามีอะไร เสร็จปุ๊บถ้าเราสนใจเราก็เข้าไปในช่องเขา มันจะมีอาจารย์ท่านหนึ่งแกเป็นอาจารย์หมอนะ แกพูดหมดเลยแหละพูดเกี่ยวกับเรื่อง โซเดียมเรื่อง ผงชูรสเนี่ยข้อดีข้อเสีย ทุกๆอย่างแล้วก็ ไอ้เรื่องกรดยูริก ในพืชที่เป็นยอด หรืออยู่ในเนื้อสัตว์หรืออะไรเงี้ย สิ่งที่เรากลัว อะไรมันสำคัญกว่ากันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเอาง่ายๆว่าสำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นเกาต์นะ กินไปเหอะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคนที่มียูริก ในเลือดเยอะเนี่ยอันเนี้ยคือคุณต้องระวังเรื่องการกินแค่นั้นเอง ไม่งั้นคนที่เพาะกายเขากินแต่ไก่กับไข่เขาก็เป็นเกาต์กันหมดดิดูดิเขาแข็งแรงจะตายตามข้อตามอะไรเขานั่นแหละ คือเราต้องรู้ไม่ใช่เขาพูดอะไรมาเราก็กลัว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเป็น EP ไปมีเยอะเลยแหละ ไม่ใช่ความรู้ของผมนะเป็นความรู้ที่ผมฟังมาเผื่อว่าทุกๆคนแบบ เราฟังมาจากหลายๆที่เนาะแต่เราจะไปเข้าดูหลายๆที่มันก็ยากเดี๋ยวผมเอารวมมาไว้ที่ช่องผมที่เดียวเลยแล้วกัน ให้ฟังกัน เอามาเล่าให้ฟัง วันนี้รถ เดี๋ยวดูเวลาก่อน วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทั้งที่สายละ แปลกวันนี้วันหยุดหรือเปล่ามี ทำไมเวลาในปกติ เวลานี้น่าจะคนเยอะ รถเยอะเลย ไฟแดงตรงนี้จะรถเยอะมาก เราก็ต้องเลาะไปเรื่อยๆ นี่แหละครับมาทำงานแต่ละวันคือถ้ามาสายเนี่ย เป็นเรื่องเลย จะรถติดอย่างนี้แหละ แต่เฉพาะถ้าเรามาสายนะ เฉพาะถ้าเรามาสายนะ ถ้าเราไม่มาสายก็ไม่เป็นไร 6:40 6:30เนี่ยได้อยู่ ในเวลาปกติของผมเลยนะ เมื่อก่อนนะคือเมื่อก่อนนะบอกว่าเมื่อก่อนเวลาปกติผมออก 6:30 6:30นี่เกือบถึงบริษัทละตอนนี้ผมออกมาจากห้องอะ 7 โมง เราใช้เวลาทำอย่างอื่นบ้างเราห่วงแต่จะมาทำงานเกินไปบางทีก็ไม่ดี เราโทษใครไม่ได้หรอกถ้ามันมีปัญหาอะไรอ่ะถ้ามันแบบแบบเอ้ยน่าเบื่อว่า กูต้องออกมาทำงานแต่เช้าอย่างนั้นนี่เราโทษใครไม่ได้โทษตัวเองผมโทษตัวเองนะ ผมแม่งเสือกออกมาแต่เช้าไง บอกเลย ออกมาแต่เช้าเองเสร็จแล้วก็บ่นกับตัวเองว่าไม่มีเวลาทำนนทำนี่ออกมาแต่เช้าทำไม เวลาเริ่มงานเขาก็8 โมง เขาไล่คุณออกไม่ได้หรอกถ้าคุณไปทำงาน8 โมงตรงอ่ะถ้าคุณไปรูดบัตร8 โมงตรงอ่ะก็ไม่มีทางไล่คุณออกหรอก อันนั้นคือเรื่องจริงนะ ผมเป็นคนพูดตรงๆพูดจริงๆจริงจังตรงๆนะใครที่แบบมาหาเรื่องผมแบบ ถ้าพูดกันด้วยเหตุผลนะ มาหาเรื่องผมด้วยเหตุผลเนี่ยโอเคผมรับฟังนะแต่ถ้ามาหาเรื่องผมแบบคำพูดคำจาแบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะผมฉาเอาเลยนะนั่นคือนี่นิสัยผม เราเป็นสัตว์สังคมเราอยู่ร่วมกันเราควรจะดูทิศทางลม ว่าลมมันพัดไปทางไหนไม่ใช่เราจะเอาเราเป็นศูนย์กลางแล้วก็ ให้คนอื่นมาหมุนรอบตัวเราเราไม่ใช่พระอาทิตย์นะ จำเอาไว้เลย ถ้าคนอื่นบอกว่าสิ่งที่เราทำผิดให้เรารอสักพักหนึ่งเราดูว่ามีใครบอกว่าเราทำผิดอีกไหม แน่นอนล่ะถ้ามีคนบอกว่าเราทำผิดหลายๆคนน่ะนั่นน่ะเราทำผิดจริงๆไม่ใช่จะไปดึงดันว่าเราเอ้ยมึงรู้ได้ไงว่ากูทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ดีอันนั้นไม่ใช่ผมนะ ผมไม่ใช่ผมเป็นคนดื้อนะแต่ผมไม่ใช่คนที่ไม่ยอมรับนะ นิสัยผมอ่ะ เหมือนมีพี่ผมอยู่คนหนึ่งอะแกเป็นคนอารมณ์ร้อน ถึงเวลาเนี่ยผมว่าถ้าแกมาเปิดฟังผมพูดเนี่ยพูดไปเรื่อยเนี่ย ผมว่าแกจะรู้ว่าเป็นแกนะคือแกเป็นคนที่อารมณ์ร้อนถึงเวลาแกด่าผมแกด่าเลยนะ ด่าแบบแรงเลยนะต่อหน้าคนเยอะๆด้วย แต่พอเวลาแก ออกไปจากผมละเราออกไปจากกันแล้วอ่ะเขาคิดได้ว่าสิ่งที่เขาทำคือไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดอ่ะแต่รู้แต่ว่าบางทีมันแรงเกินไป เขาก็จะเข้ามา เหมือนมาขอโทษแต่ไม่ได้ใช้คำขอโทษนะเขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลังแต่คุณรู้หรือเปล่าตบหัวแล้วลูบหลังบางครั้งมันก็ดีนะครับผมนี่ถึง ทางเข้าประตูละบริษัทจะมีประตูทางเข้าสองฝั่งผมก็จะมา ฝั่งนี้ประจำคือถ้ามาเกิน7 โมงฝั่งนี้เขาจะเปิดนะแต่ถ้า มาก่อนนั้นอ่ะเหมือนผมมาแต่เช้าเมื่อก่อนอ่ะฝั่งนี้ไม่เปิดมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ผมแบบมาสายอ่ะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่แหละ ผมมาสายเพราะว่าอยากเข้าประตูฝั่งนี้ โอเค ไปได้เวลาของเรา ผมต้องมาอ้อมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมวิ่งรถตามลูกศรผมเบื่อกับคนที่แบบ คือขับรถสวนอะไม่รู้จะสวนทำเพื่ออะไร เวลาเลิกงานเนี่ย ถ้ามีอุบัติเหตุสักครั้งหนึ่งผม ไม่รู้ผมจะหัวเราะดีหรือเปล่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่ทำตามกฎเขาเขียนเอาไว้อะ โอเคเราก็ถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้ว ก็ขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่กับช่องพูดไปเรื่อยสวัสดีครับ